สนับสนุนโดย Hilux Revo Z Edition หน้าใหม่ อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็น
เป็นท่วงท่าจังหวะการแสดงโขนของเยาวชนชายแดนใต้ในฉากสู้รบกันระหว่างพระรามกับทศกัณฐ์ที่ทุกบทบาทการสื่อท่าบอกความรู้สึกล้วนต้องฝึกฝนตามตำราพิธีโขนเป็นศิลปะการแสดงที่ออกมาอย่างสวยงาม ปัจจุบันโขนเข้าไปอยู่ในโรงเรียนหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เยาวชนได้ศึกษาในหลักสูตรวิชาเรียนลดเรียนเพิ่มรู้ด้วยครูนาฏศิลป์ที่เชี่ยวชาญยิ่งทำให้เด็กได้เรียนรู้และสนุกไปกับศิลปะในแขนงนี้
ตอบรับกลับมากับตัวเด็กเองเนี่ยคือเด็กได้ประโยชน์มากที่สุดในเรื่องของความรับผิดชอบ และมีระเบียบวินัย แล้วก็กลับมาประโยชน์ต่อโรงเรียนเหมือนกันโรงเรียนเนี่ยได้รับการยอมรับจากหน่วยงานด้านนอกเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นของเด็กผู้ปกครองหรือว่าโรงเรียนเนี่ยปัจจัยความสำเร็จในการทำกิจกรรมครั้งนี้คือหนึ่งผู้บริหารสนับสนุน ผู้ปกครองสนับสนุน เด็กนักเรียนช่วยกันคุณครูช่วยกัน มันจึงเกิดเรื่องสิ่งนี้ขึ้นได้ครับ
โขนเยาวชนชายแดนใต้ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยกลุ่มเยาวชนโขนปัตตานีที่กระจายไปแต่ละโรงเรียนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน ฝึกฝนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ทักษะด้านนาฏศิลป์ ท่ารำต่างๆ รวมไปถึงการแสดงในขั้นสูง จนบางคนต่อยอดไปถึงระดับมหาวิทยาลัย ก็เป็นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบของเด็กนักเรียนนะครับ จะเห็นได้ว่า เป็นการซ้อมเสมือนจริงที่เด็กแต่ละคนจะต้องมีการแสดงท่าทางของตัวละครนั้นๆออกเต็มรูปแบบนะครับ นอกจากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้ว ยังได้ทำในสิ่งที่รักและส่งไม้ต่อให้รุ่นน้องในพื้นที่ได้อีกด้วย
ก็ภูมิใจครับในส่วนหนึ่งของการเล่นโขน ของวัฒนธรรมไทยครับ ก็อยากให้คงอยู่แบบนี้ไปตลอด
เหมือนได้เข้ามาสืบสานวัฒนธรรมของไทยพอผมออกไปข้างนอกเขาก็ว่า โอ้พระรามเก่งมากอะไรแบบนี้ตลอด
เออเขาก็จำได้ดิ
<laughs> คนนี้เขาใช่เขาชอบดูเขาก็จำเขาก็ทักตลอด
อ่า
ก็ <laughs> รู้สึกดีใจครับเพราะว่าเขาก็จำเราเราก็ได้โชว์ในสิ่งที่เราแสดงเขาได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ปัจจุบันมีโขนเยาวชนชายแดนใต้เดินสายแสดงโชว์ทั้งไทยและต่างประเทศจนได้รับการยอมรับว่าเป็นโขนที่มีศักยภาพสูงผ่านศาสตร์การแสดงที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นชาติไทยดังที่ยูเนสโกประกาศรับรองให้โขนไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หานิพสาเลมิงถ่ายภาพ อรรถพล ดวงจินดา รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ